Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูปิยมาศมาปัญญา คุณครูเบียร์คนเดิมนะคะ หยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ เล่มสีฟ้าค่ะ Open your book to page 27 ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 27 นะคะ 2 กับ 7 ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดกัน เด็กๆ คะมาอ่านคำสั่งพร้อมกันนะคะ อ่านคำศัพท์และเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษตามรอยประอ้าววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง my body ก็คือร่างกายของฉัน มาดูคำแรกกันเลยค่ะ ภาพตา ตาภาษาอังกฤษออกเสียงว่า eye eye E Y E eye ตา เวลาเขียนนะคะอ้าวให้น้องขีดเส้นแนวนอนเหมือนเครื่องหมายลบก่อน และขีดเส้นโค้งไปข้างหลังเหมือนกับน้องเขียนตัว C นะคะนี่คือตัว E นะ ไม่ต้องขีดปิดปากมันให้หมดนะคะ ขีดให้เหลือปากไว้นิดนึง พอต่อไปตัว Y เขียนเหมือนกับตัว V ค่ะ แต่ตัว Y จะไม่เหมือนตัว V ตรงที่ว่ามีหางยาวลงมาตัว E นะคะเขียนให้อยู่ในเส้นนะคะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปให้นักเรียนฝึกเขียนเองนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ หู หูภาษาอังกฤษออกเสียงว่า ear ear E A R ear หู เอาละค่ะนักเรียนฝึกเขียนตัว E กันอีกค่ะ ขีดเครื่องหมายลบ โค้งไปข้างหลังเหมือนเราเขียนตัว C A ก็เหมือนกันนะคะ เริ่มเขียนเหมือนตัว C ก่อน แล้วไม่ต้องยกดินสอขึ้น ลากขึ้นบน แล้วก็ลากทับเส้นเดิมลงมาแบบนี้ค่ะ ตัว R ขีดเส้นตรงลงมา ขีดทับเส้นเดิม โค้งไปข้างหลังนะคะ อ่านว่า ear แปลว่าหู Next ภาพต่อไปค่ะลูกศรชี้ไปที่คอนะคะ neck neck คอ มีตัวอักษร N E C K มาฝึกเขียนตัว N นะคะ ขีดเส้นตรงค่ะ ลากกลับขึ้นไปทับเส้นเดิม โค้งไปข้างหลังเหมือนเราวาดภูเขา ตัว E เขียนเหมือนเดิมค่ะ ขีดเครื่องหมายลบ โค้งไปข้างหลังเหมือนกับเราเขียนตัว C ทีนี้ตัว C เขียนง่ายๆนะคะ โค้งๆหลังค่อมๆหน่อย ตัว K พิมพ์เล็ก ลากเส้นตรงให้เต็มบรรทัด เวลาเราจะเขียนปากนะคะ ให้เขียนปากเล็กๆ ครึ่งบรรทัดพอนะคะ อย่าเขียนปากกว้างนะคะ ถ้าเขียนปากกว้างเต็มบรรทัดจะเป็นตัว K พิมพ์ใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะ neck คอ ภาพต่อไปค่ะ Hand hand มือ มีตัวอักษร H A N D hand มือ ตัว H นะคะ ลากเส้นตรงให้เต็มบรรทัดก่อนค่ะ แล้วก็เขียนภูเขาหนึ่งลูกแค่ครึ่งบรรทัดนะคะเวลาเขียนเนี่ยให้เขียนคอยาวเต็มบรรทัดนะคะ ถ้าเป็นคอสั้นจะเขียนเป็นตัว N ค่ะ ต่อไป A ค่ะ N นะเห็นไหมคะ N เนี่ยจะไม่มีคอยาวนะคะ เวลาเขียนระวังด้วยตัว D ก็เหมือนกันค่ะ ลากเส้นตรง แล้วเขียนพุงหันเข้าข้างในนะคะ Hand มือ คำสุดท้ายค่ะ เท้านะคะ Foot foot F O O T foot เท้าอ้าวตัว F นะคะ พิมพ์เล็กคอยาวเต็มบรรทัดนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดเลยค่ะ O กลมๆค่ะO สองตัวเราก็เขียนกลมๆสองครั้ง แล้วก็ T มีตะขอนิดนึงแล้วก็ขีดนะคะ อ่านว่า foot แปลว่าเท้า เพราะว่านักเรียนเขียนคำศัพท์ตามรอยประเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้สวยงาม พร้อมกับถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะทำทุกคนนะคะ คุณครูมีคะแนนให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ Goodbye, see you next time.